สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาเจอกันอีกครั้งในสัปดาห์ที่ 3 ของบทเรียนออนไลน์วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนในเรื่อง การเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวค่ะ บทเรียนออนไลน์นี้จัดทำโดยคุณครูเปมิกาพลดงนอกนะคะ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้คือ เพื่อให้นักเรียนสามารถลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัว หรือในชีวิตตนเอง โดยใช้หลักฐานที่เกี่ยวข้องได้ ซึ่งหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับตนเอง หรือคนในครอบครัวนี้นะคะ ก็มีเอกสารหลายอย่างที่นักเรียนอาจจะยังไม่เคยเห็น หรืออาจจะเคยเห็นมาแล้วค่ะ และวันนี้เนื้อหาที่เรียน คุณครูก็นำตัวอย่างหลักฐานที่เกี่ยวข้องมาให้นักเรียนได้ศึกษากัน ถ้าพร้อมเรียนกันแล้ว ไปเรียนกันเลยค่ะ
นักเรียนยังจำได้ไหมคะ ว่าอดีตหมายความว่าอะไร อดีตนะคะ หมายถึงช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนี้ เดือนที่แล้ว หรือปีที่แล้ว ล้วนก็เป็นอดีตกันทั้งนั้น ต่อมาปัจจุบันนะคะ หมายถึงช่วงเวลาที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นวันนี้ เดือนนี้ หรือปีนี้ และสุดท้ายนะคะคำว่าอนาคต หมายถึงช่วงเวลาที่ยังมาไม่ถึง ช่วงเวลาที่ยังไม่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ได้แก่ พรุ่งนี้ เดือนหน้า ปีหน้า นักเรียนจำได้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาเริ่มเรียนในหัวข้อของวันนี้กันเลยนะคะ การเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว การเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ จะทำให้ทราบว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นหลัง ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ จะส่งผลต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันและอนาคต และก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราค่ะ วิธีการสืบค้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวนะคะ เราจะใช้หลักฐานที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่น เมื่อเราต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของตนเองและครอบครัวนะคะ เราสามารถปฏิบัติได้โดยสืบค้นจากหลักฐานต่างๆ โดยหลักฐานต่างๆที่ครูพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นพวกรูปถ่าย สำเนาทะเบียนบ้าน สูจิบัตร หรือเรื่องราวจากคำบอกเล่าของญาติผู้ใหญ่ในบ้านของเรา โดยการสืบค้นหาข้อมูลของเรานะคะ จะแบ่งเป็น 3 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 ตั้งคำถาม ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่เราสนใจ เรื่องที่เราอยากรู้ ต่อมาขั้นที่ 2 รวบรวมเรื่องราวจากหลักฐาน เช่น ภาพถ่ายของครอบครัว สอบถามเรื่องราวจากพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ และ 3 การนำเสนอข้อมูล เช่น การเล่าเรื่อง การวาดภาพ งั้นเรามาดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยมีอะไรบ้างและเราต้องทำยังไงบ้าง ตัวอย่างการสืบค้นเหตุการณ์ของครอบครัว ขั้นที่ 1 ตั้งคำถาม ฉันเห็นยายมักสวมแหวนทองคำประดับพลอยอยู่เสมอ ฉันสงสัยว่าแหวนนี้ยายได้มาอย่างไร ฉันจึงถามกับยายว่าแหวนวงนี้ยายได้มาจากไหนคะ คุณยายจึงตอบว่าแหวนวงนี้นะคะ เป็นแหวนมั่นที่ตานำมามั่นยายนั่นเองจ้า ขั้นตอนที่1นี้นะคะ เราอยากรู้เรื่องอะไร เราต้องตั้งคำถามในเรื่องนั้นให้ได้ก่อนนะคะ และต้องเป็นคำถามที่ตรงไปตรงมา ไม่ซับซ้อนไม่กำกวม มาดูต่อในขั้นที่2กันเลย ขั้นที่2รวบรวมเรื่องราวจากหลักฐาน เมื่อเราได้คำถามแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมารวบรวมหลักฐาน รวบรวมหลักฐานยังไง รวบรวมหลักฐานจากการถามคุณยายนั่นเอง ยายช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ ยายจะเล่าให้ฟัง ยายเล่าว่า เมื่อพ่อแม่ของยายเปลี่ยนอาชีพจากชาวสวนมาเป็นคนขายผลไม้ ผลไม้ที่ร้านของยายขายดี เพราะพ่อแม่ของยายเลือกผลไม้เก่ง และคัดแต่ผลไม้ดีๆให้ลูกค้า จึงทำให้มีคนมาซื้อผลไม้ที่ร้านยายมาก ยายรู้จักกับตา เพราะตามักมาซื้อผลไม้ที่ร้านของยายเป็นประจำ ในที่สุดตาจึงให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอยายเพื่อแต่งงาน ต่อมาในวันมั่น ผู้ใหญ่ได้จัดขบวนแห่ขันหมากมามั่น ของมั่นมีแหวนกำไลสร้อยคอทองคำและเงินจำนวนหนึ่ง เมื่อยายกับตามั่นกันแล้ว ในไม่ช้าจึงได้แต่งงานอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เมื่อเล่าจบแล้ว ยายยังนำกำไลสร้อยคอทองคำและรูปถ่ายวันมั่นและวันแต่งงานมาให้ฉันดูด้วย สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับวันมั่นของยาย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของฉัน ค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่คุณยายได้เล่าให้หลานฟัง เมื่อตั้งคำถามเสร็จแล้ว รวบรวมหลักฐานได้แล้ว เรามาดูกันว่าเราได้หลักฐานอะไรมาบ้าง หลักฐานที่เราได้มานะคะก็คือคำบอกเล่าของคุณยายในเรื่องเล่าของคุณยายนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของคุณยายและคุณตานะคะ ตั้งแต่วันที่เริ่มรู้จักกันจนถึงวันมั่นและวันแต่งงานนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ หลักฐานที่2ก็คือ เครื่องประดับที่คุณตานำมามั่นคุณยายนั่นเอง ซึ่งก็ได้แก่ แหวน กำไล และสร้อยคอทองคำและ3นะคะ ก็รวมไปถึงภาพถ่ายต่างๆ ในวันมั่นและวันแต่งงานของคุณยายนั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นหลักฐานที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการหมั้นของคุณตาและคุณยาย ต่อมานะคะ ตั้งคำถามแล้วรวบรวมหลักฐานและข้อมูลแล้วนะคะ ก็ถึงขั้นที่ 3 ขั้นนำเสนอข้อมูล การนำเสนอข้อมูลนะคะ สามารถนำเสนอได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่าหน้าชั้นเรียนหรือการวาดภาพ ในตัวอย่างนี้นะคะ เขาใช้วิธีการเมื่อฉันได้ยินเรื่องราวจากยาย ฉันจึงนำเรื่องราวเหตุการณ์ในวันหมั้นระหว่างตากับยาย ไปเล่าให้เพื่อนฟังหน้าชั้นเรียน โดยแสดงหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายเพื่อให้เกิดความน่าสนใจยิ่งขึ้น นอกจากจะเล่าเรื่องราวของคุณยายให้เพื่อนๆฟังแล้วนะคะ ก็ยังมีภาพถ่ายให้เพื่อนดูอีกด้วย แหมน่ารักจังเลยนะคะ ต่อไปนะคะ มีหลักฐานอะไรบ้างนะที่สามารถนำมาใช้ในการสืบค้นประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัวของเราได้บ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกมีอะไรบ้างนะ หลักฐานแรกนะคะ หลักฐานที่เกี่ยวข้องกับตนเองและครอบครัว อันนี้คืออะไรคะ นักเรียนรู้จักไหมคะ เคยเห็นไหมเอ่ย สิ่งนี้นะคะก็คือสำเนาทะเบียนบ้านนั่นเอง สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับสมาชิกในบ้านทุกคนเลย คุณครูเชื่อว่าหลายๆ คนก็คงจะเคยเห็นกันแล้วนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะคะ นักเรียนสามารถขอดูกับคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ สำเนาทะเบียนบ้านในนี้บอกอะไรบ้างนะ สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ก็จะบอกจำนวนสมาชิกในบ้านของเรา คุณพ่อ คุณแม่ คุณตา คุณยาย พี่น้อง และตัวเราเอง ใครที่อยู่ในบ้านของเราบ้างนะคะ สำเนาทะเบียนบ้านก็จะบอกข้อมูลของทุกคนเลย แล้วข้อมูลที่สำเนาทะเบียนบ้านจะบอกไว้นะคะ มีข้อมูลอะไรบ้าง ก็จะเป็นชื่อนามสกุล บ้านเลขที่ รวมไปถึงเลขประจำตัวประชาชน เขาก็จะบอกไว้หมดเลยค่ะ ข้อมูลเหล่านี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราเองค่ะ ต่อมานะคะ สูติบัตร สูติบัตรนะคะ หรือจะเรียกว่าใบเกิดของเรานั่นเอง ทุกคนเกิดมานะคะ เราจะต้องมีใบนี้ สูติบัตรนะคะ ก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวนักเรียนเอง ว่าชื่ออะไร นามสกุลอะไร เกิดที่ไหน เกิดเมื่อไหร่ เป็นเพศอะไร พ่อแม่ บิดามารดาคือใคร สัญชาติศาสนาอะไร รหัสบัตรประจำตัวประชาชนอะไร สูติบัตรนะคะ ก็จะบอกข้อมูลของเราทุกอย่างเลย ใครนะคะที่ยังไม่เคยเห็นว่าหน้าตาสูติบัตรของเราเนี่ยเป็นยังไง สามารถขอคุณพ่อคุณแม่ดูได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ภาพถ่ายของครอบครัว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานนะคะ ที่สามารถบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเราได้ ทีนี้นะคะมาดูการใช้คำบอกช่วงเวลาแสดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวหรือในชีวิตของตนเอง ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ มีคำที่ใช้บอกช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ที่ทำให้ทราบช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น การใช้เส้นเวลาลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวนะคะ เส้นเวลาก็คือการแสดงเหตุการณ์ที่สำคัญที่ผ่านมาแล้ว ตามลำดับวันที่เกิดขึ้นก่อนและเกิดขึ้นหลัง ต่อมานะคะเรามาดูตัวอย่างการใช้เส้นเวลาเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวกันดีกว่าค่ะ ในพ.ศ. 2495 นะคะ ครอบครัวของคุณยายประกอบอาชีพขายผลไม้ ต่อมาในพ.ศ. 2508 คุณยายปลูกบ้านใหม่ ก็คือคุณยายสร้างบ้านหลังใหม่นั่นเอง และต่อมานะคะในพ.ศ. 2515 คุณยายแต่งงานกับคุณตา และในพ.ศ. 2517 นะคะ คุณยายได้ให้กำเนิดคุณแม่นั่นเอง และในพ.ศ. 2543 หรืออีก 26 ปีต่อมานะคะ แม่และพ่อนะคะก็ได้แต่งงานกัน ต่อมาในปีพ.ศ. 2544 นะคะ แม่ได้ให้กำเนิดพี่ชาย และสุดท้ายนะคะในปีพ.ศ. 2546 คุณแม่ก็ได้ให้กำเนิดตัวของฉันเอง การใช้เส้นเวลาแสดงเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวของนักเรียนนะคะ จะช่วยให้นักเรียนทราบลำดับเหตุการณ์ต่างๆได้ชัดเจน ว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นหลัง และจะทำให้นักเรียนนะคะ สามารถจดจำเรื่องราวได้ง่ายขึ้นอีกด้วย และสามารถบอกเล่าหรือถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้อย่างถูกต้องค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ การสืบค้นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเรา จะต้องสืบค้นจากข้อมูลจากหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะทำให้เราจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องราวความเป็นมาของครอบครัว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และสามารถลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนและหลังได้ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้เรียนรู้เรื่องการเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว และยังได้เห็นหน้าตาของหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับตนเองและครอบครัวกันด้วย พอจะเข้าใจกันหรือยังคะ ถ้าหากยังไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถกลับไปดูคลิปใหม่อีกรอบหนึ่งได้นะคะ และเมื่อเข้าใจแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนมาส่งคุณครูกันด้วยนะคะ โดยแบบฝึกหัดในครั้งนี้นะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ แค่นักเรียนอ่านคำถาม และเลือกมา1คำตอบที่คิดว่าถูกต้องที่สุด โดยการเขียนเครื่องหมายถูกต้องลงในก้อนเมฆที่อยู่ข้างหน้าคำตอบที่นักเรียนคิดว่าถูกต้องที่สุด แต่หากใครที่ไม่ได้รับเอกสาร on hand คุณครูได้แปะลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ เพื่อดาวน์โหลดเอกสารแบบฝึกหัดไว้ทำที่บ้านได้เองให้แล้วนะคะ และกลับมาเจอกันใหม่ในวิชาประวัติศาสตร์ในสัปดาห์ต่อไป วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ